สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้จะพามาดูตัว ยางขนาด สองจุดสอง นะครับของ Pro-Line นะครับยังไม่เคย รีวิวยางขนาด สองจุดสอง นะครับ อันนี้เป็น Super Swamper นะครับ นี่ก็เป็นยางที่ใหญ่เลยนะขนาด สองจุดสอง ก็เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับกว้างห้าสิบแปดนะครับ ตัวลายเนี้ย Super Swamper เนี่ย ของ Interco เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นลายที่ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นใหม่ๆนะฮะผมจะได้เห็นไหม ตั้งแต่เริ่มเล่นใหม่ๆแล้วเนี่ยก็ มีคนใช้ก็ ผมก็เป็นคนถ่ายวิดีโอเนี่ยถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วก็คอย อยู่ในสนามเนี่ยก็เห็นเลยว่าประสิทธิภาพของยาง ดอกยางรุ่นเนี้ย ถือว่า สุดยอดนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยัง ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ ก็แล้วก็เขาก็ทำมาหลายแบบนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า คลาสศูนย์นี่ก็มีนะครับ ก็คือยัง คือถึงเป็นล้อขนาดเล็กนะครับก็ยังคงความเกาะไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมี ตัดต่อวิดีโอ ใส่เข้าไปด้วยนะครับอันนี้ให้ชมเฉยๆว่ามันมีรุ่น หนึ่งจุดห้า ก็มีนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็จะมีทั้งแบบ นิ่มนะนี่ก็คือ หนึ่งจุดห้า เนี่ย อันนี้สูง เก้าสิบแปด กว้าง สามสิบหก นะครับก็คืออยากจะบอกว่าคือเรื่องเรื่องก็คือดอกของดอกของมันเนี่ยจะดีนะฮะสมมุติเราวิ่งลงจากโคลวิ่งลงมาในโคลนแล้วก็ขึ้นมาอาจจะไต่หินไต่ไม้เนี่ยมันก็ไปไปต่อได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวของ ตัวเนื้อยางเนี่ยเนื้อยางก็จะมีสองแบบนะครับเป็นถ้าเป็นจุดสีฟ้าๆนะครับสีฟ้าเนี่ย มันมีสีฟ้ากับสี สีส้มนะครับสีสีส้มก็เป็นจุดแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็สีฟ้านะครับสีฟ้าเนี่ยก็จะนิ่มกว่าเป็น Predator เป็นเนื้อ Predator ก็คือนิ่มสุดนะครับ นิ่มสุดแล้วก็ สีส้มก็เนื้อเนื้อยางก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนลดน้ำหนักน้อยน้ำหนักเยอะ แต่สรุปว่าเรื่อง คุณภาพของเนื้อยางแล้วก็การก็ยึดเกาะเนี่ย มันยึดเกาะได้ดีตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับสังเกตได้คือหนึ่งก็คือก็ยังคงครองความความนิยมนะครับสองก็คือตัว ตัว ตัว ขนาดยางเนี่ยเมื่อก่อนก็ทำเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็น สองจุดสอง แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ยังทำมานะครับ แต่ว่าในเนื้อในในในดอกแบบลายเดียวกันเลยนะแปลว่าคนให้ความนิยมสูงนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นตัวรุ่นใหม่ของเขานะครับ เพราะว่ามันจะสูงขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้เขาเคยทำออกมานะครับ แต่ว่ามันก็จะเตี้ยกว่านี้นะครับ เตี้ยกว่านี้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ อยากได้รถแบบสูงๆให้ผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับ ก็ Pro-Line เลยนะครับ Interco นะครับ TSL SX Super Swamper XL สองจุดสอง นี้เนื้อ จี แปด นะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ ตอนนี้ที่เรามีอยู่นะครับเนี่ยเป็นจุดจุดส้มๆเนี่ยนะครับ เพราะว่า รถที่จะใส่ขนาด สองจุดสอง นี่ผมว่าน่าจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เขาก็เลย ก็เลยเอาตัวสีส้มนี้มานะครับ เผื่อใครว่าอยากจะเอาไปลองใช้นะครับ แต่ว่า ดีแน่นอนครับจากจากการเห็นด้วยตานะครับ ก็ถือว่าเป็น ลายยอดนิยมสำหรับนักแข่งนะครับ หรือว่าใส่เฉยๆก็สวยนะครับ มันก็เป็น ยางที่เป็นมีลิขมีลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ของ Pro-Line ก็อันนี้มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ คู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ในถุงหนึ่งมีสองเส้นนะครับ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กว้าง ห้าสิบแปด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ Pro-Line รุ่น Super Swamper เนี่ยก็ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำมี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 อีกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเราของเรามี สี่ ช่องทางนะครับ ให้ติดตามรับชมนะก็คือมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันคือ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายมีมีขึ้นให้นะครับ ผมเอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ